สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัตว์โลกเล่าเรื่องครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับเอ่อเรื่องจริงสุดทึ่งของเพื่อนสี่ขาใกล้ตัวเรานี่แหละครับ หมากับแมว ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่น รู้ไหมครับว่าจมูกหมาเนี่ยมีลายเฉพาะตัวเหมือนลายนิ้วนิ้วคนเลย หรือว่าแมว จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้ขี้เมินอย่างที่เราคิดกันก็ได้นะ ถ้าใครรักสัตว์ ชอบเรื่องแปลก ๆ หรือว่าอยากเข้าใจเพื่อนขนฟูของเราให้มากขึ้น ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่เรื่องของน้องหมากันก่อนเลยนะครับ ในข้อมูลที่เรามีเนี่ย บอกว่าจมูกพวกมันนี่มีความพิเศษมากๆเลย
ใช่ค่ะ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ลายร่องบนจมูก หรือที่เรียกว่า nose print นะคะ ของหมาแต่ละตัวเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย ไม่ต่างกับลายนิ้วมือของคนเราเลยค่ะ
โห เหมือนบัตรประชาชนธรรมชาติเลยสิครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทำให้บางที่นะคะเอ่อเริ่มมีการนำลายจมูกเนี้ยมาใช้เพื่อระบุตัวตนสุนัข แทนการฝังไมโครชิปแล้วด้วยซ้ำไปค่ะ
เอาละครับ ก็น่าสนใจนะครับ แล้วเรื่องที่ว่าหมาฝันได้แหละครับ อันนี้จริงไหมครับ ข้อมูลบอกว่ามีวงจรการนอนคล้ายคล้ายคนเราเลย
จริงค่ะ ถูกต้องเลย หมาเขามีช่วงหลับที่เรียกว่า R E M นะคะ Rapid Eye Movement เหมือนคนเราเนี่ยแหละ ซึ่งช่วงนี้แหละค่ะ ที่สมองจะทำงานแล้วก็จะเกิดความฝันขึ้น เขาก็เชื่อกันว่าพวกมันก็จะฝันถึงเรื่องที่เจอในชีวิตประจำวันทั่วๆไป อย่างวิ่งเล่นหรือบางทีก็ฝันถึงเจ้าของนะคะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าเขาฝันอยู่
สังเกตได้ง่าย ๆ ค่ะ เวลาเขาหลับแล้วอาจจะมีขยับขาเบาๆ หรือว่าส่งเสียงคราง อืม อืม ในลำคอ นั่นแหละค่ะ แสดงว่ากำลังฝันอยู่
อืม น่าสนใจจังนะครับว่าในฝันเขาจะเห็นอะไรบ้าง แต่มีความสามารถอีกอย่างที่เอ่อโดดเด่นมากๆเลย ที่ข้อมูลเน้นย้ำคือเรื่องการดมกลิ่น ที่ว่ากันว่าเหนือกว่ามนุษย์เราเยอะมาก
โอ้โห เรื่องนี้คือแบบความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของเขาเลยค่ะ ในจมูกหมาเนี่ยมีเซลล์รับกลิ่นมากถึง สามร้อย ล้านเซลล์เลยนะคะ
สามร้อย ล้าน
ใช่ค่ะ เทียบกับคนเราที่มีแค่ประมาณเอ่อห้าถึงหก ล้านเซลล์เท่านั้นเองค่ะ
ต่างกันเยอะมากเลยนะครับ
ต่างกันมหาศาลเลยค่ะทำให้หมาเนี่ยสามารถแยกแยะกลิ่นหรือรับกลิ่นที่มันจางมากๆ ได้ดีกว่าเราชนิดที่แบบเทียบกันไม่ติดเลยค่ะ
แล้วความสามารถนี้มันเชื่อมโยงกับการที่หมาช่วยตรวจโรคได้อย่างที่ข้อมูลบอกได้ยังไงครับ
ก็ด้วยความไวต่อกลิ่นที่ว่านี้แหละค่ะ หมาก็เลยสามารถถูกฝึกให้ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเล็ก ๆ น้อย ๆ ในร่างกายมนุษย์ ที่มันส่งผลต่อกลิ่นออกมาได้ค่ะ
อย่างเช่นกลิ่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นกลิ่นเฉพาะของเซลล์มะเร็งบางชนิดนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวาน อันนี้ก็มีผลต่อกลิ่นตัว หรือแม้กระทั่งกลิ่นเหงื่อของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสบางอย่าง อย่างเช่นโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ก็มีการนำน้องหมามาช่วยตรวจคัดกรองเบื้องต้นด้วยค่ะ
โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เป็นความสามารถที่แบบ สุดยอดจริง ๆ ครับ ทีนี้จากเรื่องหมามาดูฝั่งแมวกันบ้างนะครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกันเรื่องความเชื่อที่ว่า แมวไม่ค่อยสนใจเจ้าของหรือดูเมินๆเนี่ยครับ
อ๋อค่ะ อันนั้นอาจจะเป็นภาพจำที่แบบอาจจะคลาดเคลื่อนไปนิดนึงค่ะ จริงๆ แล้วแมวเขาจดจำใบหน้าแล้วก็เสียงของเจ้าของได้ดีนะคะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ แต่ว่าการแสดงออกถึงความผูกพันของเขาเนี่ยจะต่างจากหมาเท่านั้นเองค่ะ คือแมวอาจจะไม่ได้กระโดดโลดเต้นดีใจเวอร์วังอะไรแบบนั้น แต่ว่าการที่เขาเดินมาคลอเคลีย เอาหัวมาถูไถ หรือบางทีเขาก็แค่มานั่งอยู่ข้างๆเงียบๆเนี่ย ก็เป็นการแสดงความผูกพันในแบบของเขาแล้วค่ะ
แสดงว่าเขามีวิธีบอกรักในแบบของเขานั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีงานวิจัยด้วยนะคะที่ชี้ว่าแมวเองก็เครียดเหมือนกันเวลาที่ต้องแยกจากเจ้าของนานๆค่ะ
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าเราต้องสังเกตภาษากายเขาดีๆนะครับ แล้วเรื่องเสียงเพอล่ะครับ เสียงครางในคอเนี่ย ปกติเราจะนึกว่าเขามีความสุขอย่างเดียวเลย
อืม ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่เราจะคิดแบบนั้น แต่จริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นค่ะ คือเสียงเพอเนี่ยไม่ได้แปลว่ามีความสุขเสมอไปนะคะ แมวอาจจะเพลอตอนที่รู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ อันนั้นก็ใช่ค่ะ แต่ว่าเขาก็สามารถเพลอตอนที่รู้สึกเจ็บป่วย เครียด หรือแม้แต่ตอนใกล้ตายได้เหมือนกัน
เอ้าเหรอครับ เพิ่งรู้เลย
ค่ะ เหมือนกับว่าเขาใช้เสียงนี้ปลอบโยนตัวเองหรือเออสื่อสารความรู้สึกบางอย่างออกมา แล้วสิ่งที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนะคะ คือมีการศึกษาพบว่า คลื่นความถี่ต่ำของเสียง purr เนี่ยค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ซึ่งเป็นช่วงความถี่ที่เอ่อมีงานวิจัยบางชิ้นชี้ว่าอาจจะช่วยกระตุ้นการสมานของกระดูก แล้วก็ลดความเจ็บปวดได้ด้วยค่ะ
โห มีผลทางกายภาพด้วยเหรอครับเนี่ย ไม่น่าเชื่อจริง
ค่ะ ก็น่าทึ่งมากๆค่ะ
ๆ สุดท้ายแล้วครับมาถึงเรื่องหนวดแมว ที่ข้อมูลบอกว่าเป็นเหมือนเรดาร์ชีวภาพเลย
คำนั้นเปรียบเทียบได้เห็นภาพดีค่ะ คือหนวดแมวเนี่ยมันไวต่อการสัมผัสมากๆเลยนะคะ ตรงโคนหนวดของเขาเนี่ยจะเต็มไปด้วยเส้นประสาทเลยค่ะ มันช่วยให้แมวรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของกระแสลมรอบตัวได้
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็ช่วยประเมินขนาดช่องทางว่าจะมุดผ่านไปได้ไหม แล้วก็ยังช่วยตรวจจับสิ่งกีดขวางในที่มืดหรือที่แคบๆได้ด้วย โดยอาศัยการเปลี่ยนแปลงของอากาศที่มันสะท้อนกลับมานะคะ
เหมือนมีเซ็นเซอร์ติดตัวเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเครื่องมือรับสัมผัสที่สำคัญมาก ไม่ใช่แค่เครื่องประดับบนใบหน้าเฉยๆค่ะ
ครับ และนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความสามารถ แล้วก็พฤติกรรมที่น่าทึ่งของทั้งหมาและแมว ที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่ที่บ้าน ลองนำมุมมองเหล่านี้ไปสังเกตเพื่อนสี่ขาของเราดูนะครับ อาจจะทำให้เราเข้าใจพวกเขามากขึ้น แล้วก็เห็นพฤติกรรมในมุมที่ต่างออกไปจากเดิมก็ได้ครับ ถ้าชอบการนำข้อมูลมาวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม หรือว่าร่วมแสดงความคิดเห็น แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงให้พวกเราทราบกันได้นะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมขอทิ้งท้ายให้คิดกันเล่นๆนะครับว่า ในเมื่อพวกเขามีความสามารถที่มันซับซ้อนซ่อนอยู่มากมายขนาดนี้เนี่ย มันยังมีอะไรอีกบ้าง เกี่ยวกับโลกภายในของสัตว์เลี้ยง ที่เราอาจจะยังไม่เคยล่วงรู้เลย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ